เชื่อว่าใครหลายคนนะเจออาการนี้นะหรือว่าสภาพแบบนี้ก็คือนะครับการเสียบ Adapter เนี่ยทิ้งไว้นะโฮไว้อย่างนั้นเลย แล้วเวลาเราจะชาร์จเนี่ยเราก็แค่เอาสายเนี่ยเสียบชาร์จ มีข้อเสียไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับให้มาดูก่อนนะครับว่าถ้าใช้ Adapter ที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยแล้วเสียบค้างไว้เหมือนกันนะกับของแท้นะแตกต่างกันยังไงมา Adapter นี้นะครับของ Apple แท้นะครับผมแล้วก็อันนี้ของก๊อปนะที่ไม่ได้คุณภาพนะ อันนี้คือชาร์จขึ้นเหมือนกันทั้งคู่นะผมนะนี่ให้ดูเลย นะครับชาร์จขึ้นเหมือนกันนะแต่อย่างนี้ครับให้ดูว่าผลเสียของการใช้นะผม Adapter ที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันไม่ดียังไงนะผมให้ดูอันนี้ก่อนเลย เสียบของแท้ปุ๊บนะครับไม่มีไฟออกมาเลยนะผมนะตัวเช็คกระแสไม่มีไหลออกมานะครับแต่ว่าพอเสียบของก๊อปปุ๊บนะให้ดูนี่ นะครับเสียบเลยปั้ง นะครับมีไฟจ่ายออกมาครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเป็นของก๊อปเนี่ยนะครับกระแสไฟเนี่ยมีการนับจ่ายออกมาทั้งที่เราไม่ได้ชาร์จโอเคไฟอาจจะมารออยู่แล้วนะครับแต่ว่าของแท้เนี่ยไม่มีหลุดออกมานะครับถ้าเราไม่ได้ชาร์จแปลว่านะครับของก๊อปเนี่ยนะครับอย่าใช้ครับทิ้งแม่งครับไม่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับเสียบค้างไว้มีผลยังไงบ้าง ถ้าเป็น Adapter ของแท้ เพราะว่าเราตัดของก๊อปออกไปแล้วนะ ไม่พูดถึงของก๊อปแล้วมาฟังต่อเลย ข้อแรกนะครับคำถามที่เยอะมากๆหลายคนบอกว่าเปลืองไฟไหมนะครับจริงๆแล้วนะครับเสียบ Adapter ของแท้ 1 ตัวนะเอาแบบทั้งปีนะครับประมาณแบบเสียแบบน้อยมากๆก็คือ 10 กว่าบาท แต่ว่าไม่ใช่ว่าแนะนำให้เสียบค้างไว้นะ แต่เสียบค้างไว้ได้นะผม2นะผมนะ Adapter เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วกว่าไหมใช่ครับ มันเสียบไว้เนี่ยมีการนับสลับของ AC กับ DC เนี่ยอยู่แล้วผมนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเสียบค้างไว้อย่างเงี้ยมันก็นะครับเทียบไม่ได้กับการที่ถอดออกอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วครับ ข้อ 3 ถ้าเกิดเหตุขัดข้องนะหรือไฟตกไฟกระชากนะผมนะจะมีปัญหาไหมใช่ครับมีปัญหาครับผมนะ แต่ว่าต้องดูนะครับแหล่งที่เราเสียบด้วยครับว่าคุณภาพอ่ะดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นอ่ะรางปลั๊กตัวเนี้ยที่เราเสียบพวกเนี้ยก็สำคัญมากๆครับผมนะอย่าใช้ของถูกเลยครับพวก 50-60 บาทอ่ะไม่ใช่ว่าดูถูกของถูกนะ แต่ว่านะครับถ้าไฟไหม้บ้านเนี่ยโคตรไม่คุ้ม แล้วอีกหนึ่งคำถามครับที่พบบ่อยมากๆครับถามเข้ามาในเพจเยอะมากครับว่านะครับเสียบชาร์จยังไงให้ถูกวิธีก็คือนะครับผมเสียบลักษณะนี้เลยครับกับตัวเต้านี้ก่อนเลยครับเสียบเข้าไปแล้วค่อยนะครับเสียบกับเครื่อง เพราะว่าอะไรครับถ้าเสียบกับเครื่องก่อนลักษณะนี้แล้วค่อยเสียบไปบางทีเกิด spark ได้ครับ IC ที่บอร์ดครับผมรับไปทุกวันทุกวันก็เสียเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมสรุปคำถามเลยก็คือว่านะครับเสียบทิ้งไว้ได้ไหมเสียบได้ครับ แต่ว่า ถอดออกดีที่สุดนะผมนะเป็นไงสงสัยตรงไหนไหมพิมพ์ได้เลยครับชอบไม่ชอบกดใจติดตามไป